วันนี้นะครับเราร่วมบุญนะครับร่วมบุญ โดยการ ตอนนี้แห่รอบโบสถ์นะครับ แห่รอบโบสถ์นะครับเป็นการแห่ต้นกฐินนะครับต้นเงินนะครับ ซึ่งนางรำนะครับก็ เรียกว่า นางฟ้านะครับนางฟ้าร่วมแห่อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ทุกท่าน บริษัทหมอเสงไทยแลนด์นะครับได้ ร่วม ที่วัด มีการ เก็บกัลปพฤกษ์กันแล้วมา เห็นไหมครับเชิญนะครับเชิญ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ บริษัทหมอเสงไทยแลนด์นะครับ ตรงนี้นางฟ้าก็ลำกันนะครับนางฟ้าลำ ขอเสียงสายบุญหน่อยเร็ว มาครับ โดยทีมงานหมอเสงไทยแลนด์ นำโดยท่านอาจารย์โตนะครับก็ บรรดานางฟ้านะครับนางฟ้าก็ รำ เพื่อเป็น พวกที่ไม่มีอะไรเดินมาข้างหน้าเลยนะครับข้างหน้า เชิญครับ แม่นางฟ้าคนนี้สุดยอดมากครับนางฟ้า เชิญนะครับนางฟ้ามา เนี่ยนำโดยผู้นำนะครับผู้นำ วันนี้ก็เข้าสู่รอบที่สองนะครับรอบที่สอง ชื่นใจอิ่มบุญนะครับ จากเหล่าบรรดา นางฟ้าที่มาร่วมบุญกันนะครับก็ ขอให้ทุกท่านประสบสุขโชคดีนะครับ นี่ แม่เล็กนะครับ สองรอบอ่ะ ครบสอง เสียงอยู่ไหนเสียง เราเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง ได้แล้ว2 รอบนะครับ2 รอบเราต้องวน3 รอบ ตอนนี้หยุดกันหยุดกัน เอาขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว เอา2 รอบเหรอ ไปแล้วครับ ก็ร่วมบุญกันนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์นะครับนี่คือ บุญนะครับบุญมาร่วมบุญอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องศักดา channel หลังจากนะครับ ที่ ไปแห่รอบโบสถ์มานะครับก็เราจะกลับเข้าสู่พิธีการอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรดานางฟ้าก็ เนี่ย นำโดยนางฟ้าคนสวยนะครับคนสวย แล้วเราได้มาร่วมบุญอิ่มบุญอิ่มบุญนะครับ นี่คือคนหมอเสง หลังจากแห่รอบโบสถ์แล้วนะครับ หยุดไม่ได้แล้ว ร่วมอนุโมทนาสนุกสนานกันนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ประรำพิธีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ